ร้างบุญใหญ่เทศกาลตรุษจีน เที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต อุโบสถล้านนา อุโบสถมหาอุดหนึ่งเดียวในจังหวัดกาญจนบุรี ณ วัดวังข้าวใหม่ ตำบลดอนแสลบ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี เริ่มงาน 14-22 กุมภาพันธ์ 2569 รวมงาน 9 วัน 9 คืน 14 กุมภาพันธ์ 2569 พิธีเปิดงาน 23 กุมภาพันธ์ 2569 พิธีตัดหวายลูกนิมิต อย่าพลาด 14-22 กุมภาพันธ์ 2569 เที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดวังข้าวใหม่ ตำบลดอนแสลบ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี สร้างบุญใหญ่เสริมดวงอำนาจวาสนาบารมี เสริมสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว ปราศจากทุกโศกโรคภัย โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไป ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิต ผ้าป่าสามัคคี มีดตัดหวาย โรงครัว ธูป